การทำบุญโลงศพเป็นการช่วยเหลือศพไร้ญาติ เป็นการเชื่อมต่อสิ่งที่เรามองไม่เห็น เรียกว่าแรงกรรม ซึ่งมีอานิสงส์แรงมาก ช่วยเสริมดวงชะตาของเราให้ดีขึ้นมากมาย ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู ไม่ไร้ญาติขาดมิตร เมื่อชีวิตเจออุปสรรคใดๆ ก็มีคนพร้อมจะให้ความช่วยเหลือ แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงช่วยสะเดาะเคราะห์และต่ออายุไข ที่สำคัญ ช่วยคลี่คลายปัญหาด้านการเงิน ดังคำกล่าวของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานี ท่านได้เมตตาตอบคำถามในหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหาธรรม ฉบับพิเศษเล่มที่ 4 หน้า 28-31 ท่านได้กล่าวไว้ว่าถ้าเขาอุทิศโลงศพ รวยกันทุกคน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะ เห็นผลในปัจจุบัน ไปดูการไหว้ขอพรและคำอธิษฐานที่มูลนิธิปอเต็กตึงกันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้พามาที่มูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ มาบริจาคโลงศพกัน มีทำบุญหลายอย่างเลย ถ้าเพื่อนๆว่างก็แวะมานะคะ เดี๋ยวจะพา ไปไหว้ในแต่ละที่ว่าวิธีการเข้ามาไหว้ที่ศาลเจ้านี้ทำยังไงนะคะ
เมื่อมาถึงมูลนิธิปอเต็กตึงหลังวัดมังกร เดินทะลุมาได้ เดินเข้ามาด้านในสวยงามมาก สะอาดมาก โคมไฟจีนสีแดงเต็มไปหมด กระถางปักธูปรูปมังกรอันใหญ่มาก เราไปบูชาธูปเทียนเครื่องสักการะกันก่อนนะคะ มีธูปเทียน พวงมาลัย น้ำมัน และกระดาษไหว้ทำบุญตามศรัทธาได้เลยค่ะ เราจะใช้ธูป8ดอกเทียน1คู่ จุดที่1จะสักการะเทพพยดาฟ้าดิน หรือทีกง ใช้ธูป5ดอก จุดที่2สักการะหลวงปู่ไต้ฮง หรือไต้ฮงกง ธูป3ดอก อันดับแรก ถวายน้ำมันเป็นพุทธบูชาก่อน อธิษฐานให้พบแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ถ้าใครติดขัดเรื่องอะไร ก็ขอให้เจอทางออกที่ดี คำตอบที่ดี และการถวายน้ำมันก่อนจุดธูปเทียน ทำให้เราไม่ติดหนี้สงฆ์ เพราะเราใช้น้ำมันของเราเอง ที่นี่เป็นศาลเจ้าปลอดภัย มีที่ปักธูปเทียนแบ่งเป็นสัดส่วน กระดาษเงินกระดาษทองที่ไหว้และลาแล้วนำไปวางไว้มีเจ้าหน้าที่นำไปเผาให้ สักการะจุดที่ 1 เทพยดาฟ้าดิน หรือทีกง ใช้ธูป5ดอก เข้ามาจะเจอท่านก่อนเลย อยู่ทางด้านขวามือ บอกกล่าวท่านให้เปิดฟ้าเปิดดิน ให้ท่านรับรู้และร่วมอนุโมทนาบุญกับเราในวันนี้ คำอธิษฐานดังนี้ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ที่อยู่ ขอกราบสักการะเทพยดาฟ้าดิน องค์ทีกง วันนี้ข้าพเจ้าจะมาทำบุญบริจาคโลงศพ แด่ศพไร้ญาติ และการทำทานต่างๆ ทั้งผ้าดิบห่อศพ บริจาคข้าวสาร ขอเชิญอากงร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้ และช่วยเปิดทางให้บรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวรมารับบุญกุศลครั้งนี้ได้โดยสะดวก และขอให้ข้าพเจ้าพ้นเคราะห์มีอายุไขเต็มอายุไข มีโชคมีลาภ มีเงินทองไหลมาเทมาจากทุกทิศทุกทาง สุขภาพแข็งแรง คำว่าเจ็บ คำว่าจน คำว่าไม่มี คำว่าไม่ได้ อย่าได้เกิดกับข้าพเจ้าเลย สาธุ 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 เดินเข้ามา ไหว้หลวงปู่ไต้ฮงหรือไต้ฮงกง ให้ไหว้ด้านนอกก่อน และปักธูปข้างนอก ใช้คำอธิษฐานเหมือนเดิม เปลี่ยนแต่ชื่อเทพเจ้า แล้วแผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ดวงวิญญาณที่ไร้ญาติ มีคำอธิษฐานติดอยู่ แล้วจึงเดินเข้ามาในตัวศาลเจ้า ไม่ต้องถอดรองเท้า ในนี้สวยงามมาก มีเทพเจ้าสายจีนทุกพระองค์ให้กราบสักการะ มาบริจาคโลงศพกันค่ะ อยู่ทางขวามือ แผนกการเงินและการบัญชี เป็นห้องเล็กๆ มีลูกกรง ตอนนี้ไม่มีโลงศพให้เห็นกันแล้ว บริจาคกับเจ้าหน้าที่ได้เลย สามารถขอใบเสร็จนำไปลดหย่อนภาษีได้ จะเปิดรับบริจาคตั้งแต่ 6:30 นถึง 2 ทุ่มทุกวัน จะบริจาคข้าวสารเป็นกระสอบก็ราคา 1,500 หรือถุงละ 70 บาท บริจาคโลงศพใบละ 600 บาท ผ้าดิบผืนละ 50 บาท โลงศพพร้อมผ้าดิบชุดละ 650 บาท มีบริจาคอีกหลายอย่างเลยค่ะ หรือเราจะบริจาคตามกำลังศรัทธา มูลนิธิก็จะออกใบเสร็จให้ เดินเข้ามาด้านในสุด หลวงปู่ไต้ฮงหรือไต้ฮงกง ท่านประทับอยู่ที่นี่ ทุกคนรู้จักหลวงปู่ไต้ฮงกงกันหรือเปล่าคะ ท่านเป็นมหาเถระผู้มากด้วยความเมตตากรุณาสมัยราชวงศ์สอง ท่านเป็นพระนักพัฒนา นักปฏิบัติ พระนักสังคมสงเคราะห์ ให้เรานำใบเสร็จมาบอกกล่าวถึงบุญที่เราได้ทำอีกครั้ง ให้ท่านร่วมอนุโมทนาบุญ และเราขอพรได้ตามที่ปรารถนาได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่จะนำเลขท้ายใบเสร็จไปเสี่ยงโชค บางคนจำเลขแล้วนำไปเผาที่เตาเผาด้านนอก แต่ครั้งที่แล้วพี่นุ้ยมาเจออาม่าท่านหนึ่ง ท่านบอกให้นำติดตัว ป้องกันภัยร้ายต่างๆได้ แล้วค่อยนำมาเผาครั้งหน้าที่เรามาทำบุญใหม่ คือนำใบเก่าเผาและนำใบใหม่ติดตัวไป ใครจะนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ก็ได้นะคะ ชมบรรยากาศอันสวยงามวิจิตรภายในกันค่ะ มีรูปสักการะองค์เทพมากมาย สวยๆทั้งนั้นเลย เดินออกมาด้านนอกจะมีโต๊ะทางซ้ายมือ มีใบสีชมพูให้เราเขียนชื่อของเราจะอุทิศให้ใครบ้าง เขียนเสร็จแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลให้แก่ดวงวิญญาณที่ไร้ญาติ ตามนี้เลย และหยอดใบสีชมพูลงตู้ พี่นุ้ยขอน้อมบุญจากการบริจาคโลงศพและการทำทานในครั้งนี้ให้กับเพื่อนๆทุกๆคน ให้ได้บุญเท่าๆกันนะคะ สาธุ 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 อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานให้คนอื่นได้รู้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ